อยากถามอะไรอยากพูดอะไรกับเบอร์ไหนบอกครับ
เอาเกินเกินก่อน
เราเคยเจอกันไหมคะ
ถามเบอร์เบอร์อะไรครับ
เบอร์ไหนครับ
เบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่เราเคยเจอกันหรือเปล่าคะ
เบอร์สี่ครับคุณเคยเจอ
ผมเจอคุณคริสทุกวันครับ
ที่ไหนครับ
ที่ห้องนอนของผมครับผม
แสดงว่า ผู้ชายคนนี้ต้องมีภาพแล้วก็มีอะไรอยู่ในดวงใจเขาอยู่ตลอดเวลา
อ่า จินตนาการตลอด
ใช่
แสดงว่าไม่เคยเจอกันจริงๆ
ไม่อาจจะไม่เคยเจอใช่
อ่านะครับนี่คือเบอร์สี่
เบอร์สี่ครับ
เบอร์หนึ่งเคยเจอไหมคะ
เบอร์หนึ่งเคยเจอไหมครับ
เบอร์หนึ่งครับ
เคยเจอสองสามครั้งครับ
ทำไมเสียงแหบกันหมด
เสียงเอออ่าน้องถามนั้นน้องคิดก็ถามว่าทำไมเสียงแหบจัง
เออทำไมเสียงแหบจังครับ
เปลี่ยนเสียงได้ไหม
เสียงปกติก็ได้
เป็นคนเป็นคนพูดอย่างนี้ครับ
น้อง อ๋อเป็นคนพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นคนพูดอย่างนี้
เบอร์เบอร์สองไหมฮะทักเบอร์สอง
ค่ะ
เบอร์สอง
เบอร์สองครับ
เคยเจอคุณคิดไหมครับ
ไม่ได้เจอน้องคิดอย่างเดียว เคยทานข้าวกับน้องคิดมาด้วย
อ่า อ่ะเอาเบอร์สามขอฟังเบอร์สามหน่อยเคยเจอคุณคิดไหมครับเบอร์สาม
เจอกันบ่อยครั้งครับเจอหลายรอบมากล่าสุดเนี่ยจำได้ว่าเอ่อนั่งเครื่องบินสวนกันครับผม
นั่งเครื่องบินสวนกันมึงยังจำได้อีกเหรอเนี่ย
เป็นคนตาหูไวครับผม
โอ้โหยอดคนจริงๆเลย
ครับผมครับ
เราจะเข้าสู่คำถามนะครับ
อืม
คุณคิดจะถามคำถามนะครับอ่ะคำถามแรกครับอยากถามอะไรครับ
เอ่อให้บอกข้อดีของตัวเองมาละกันว่าทำไม
ให้เขาบอก อ่า
ถึงต้องให้คุณสนใจ
เอ
เออคือมีข้อดีอะไรที่ให้คุณคิดสนใจ
อ ข้อดีครับเริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับ
ข้อดีของผมนะครับ
สงสารหมายเลขหนึ่งจังเลยอ่ะ
คือผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ
รักเดียวใจเดียว
แล้วก็ผมมั่นใจว่าผมจะดูแลคุณคิดได้ตลอดชีวิต ทีนี้นะครับเจ็บคอ
หมายเลขสองครับ
อย่างผมเหรอข้อดีของผมก็คือถ้ามีครอบครัวแล้วผมก็จะรักเดียวใจเดียว
แล้วเคยทำแบบนั้นไหม
ก็มีบ้างผู้ชายมันก็ต้องมีนอกอกนอกใจกันบ้าง
ยกตัวอย่าง
แค่นอกใจ
แล้วไม่เคยนอกใจเมียแล้วเคยเคยเคยทำไหมล่ะ
ไม่เคยจะบ้าเหรอ
เคยไปเอาหัวใจคนอื่นเปล่า
มีบ้าง นี่คิดทำหรือเปล่า
เบอร์เบอร์สองเขาว่าไงครับ
เบอร์สองเขาก็น้อยอกน้อยใจ
เออว่าคำถามนี้ใครถามแน่
เออเบอร์สามครับเบอร์สาม
ก็ไม่ต้องบอกข้อดีอะไรกันมากครับนิสัยของผมครับผม รถไม่มีขับโทรศัพท์กล้องเสียข้อดีไม่มีเมียข้อเสียไม่มีตังค์ครับ
เบอร์สี่ครับ
ข้อดีของผมนะครับผมเป็นคนรักศิลปะตอนนี้ก็ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆอยู่ครับเป็นเจ้าของเอ่อสวนดอกไม้
เกี่ยวกับอะไรครับ ดอกไม้อะไรครับ
เป็นดอกไม้ดอกมะลิอย่างเงี้ยครับ
ดอกมะลิ
ครับผมตอนนี้สาขาอยู่หลายแยกแล้วนะครับผม
เอ่อ เท่า เท่าที่ผมมองเนี่ยมันมันเหมือนขายพวงมาลัยครับ นั่งครับนั่งครับ
อ่านี่คือข้อดีของสี่เบอร์อ้าวข้อสองครับ
ค่ะ
คุณคิดบอกว่า
คนเป็นผู้หญิงอ่ะทุกคนที่อยู่ที่ห้องส่งหรือว่าหรือว่าผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านก็จะรู้ว่าบางทีเวลาเราอยากกินอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่สนใจหรอกกี่โมงสมมติตีสองเนี่ยอยากกินอะไรก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ได้อ่ะอย่างหนึ่งหิวมากเลย
อืม
จะพาไปที่ไหน
อ่า
เอ่อเบอร์สี่ครับ
จะทำยังไง
ตีสองนะฮะตีสองนะครับเบอร์สี่
เบอร์สี่ครับ
จริงๆแล้วตอนตีสองเนี่ยถ้าคุณคริสอยากกินของอร่อยเนี่ยจริงๆไม่ต้องออกไปข้างนอกนะฮะ
ทำไม
ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
ว่าไงฮะ
แต่ถ้าอยากกินพวกอาหารเนี่ยก็จะพาไปผมรู้จักร้านหลายที่นะครับผัดไทยประตูหมา
ประตูผีครับ
นะฮะแล้วก็มีเอ่อเก่ารัด ตรงสำโรงนะครับร้านนั้นอร่อยมากตรงสำโรงสี่เจ็ด
อะไรอะ
ร้านเก่ารัดไงฮะแต่ไม่ได้ไปนานแล้วน่าจะปิดละ อยากกินอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะหามาให้กินทุกอย่าง
ตีสองเลยนะ
ตีสองผมก็จะไปลากคอแม่ค้าขึ้นมาทำให้
อ่า
เบอร์สามครับเบอร์สาม
หมายเลขสาม
เบอร์สาม
เท่าที่ผมทราบมานะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วแต่นะครับผม
เท่าที่ผมทราบมานะครับเวลาตีสองเนี่ยตลาดหรือว่า
วาย
ร้านอาหารจะวายหมดแล้ว
วายแล้ว
นะครับผมถ้าไม่มีร้านไหนแล้วจริงๆ ผมนะครับจะพาคุณคริสไปวิ่ง วิ่งให้หายหิว
อ้าว
ถ้าสมมติไม่มีนะฮะ
วิ่งให้ช่วยอะไรได้
มันบำบัดกันได้ครับเวลาคนเหนื่อยเนี่ยเวลาหายหิวแล้วมันจะหลับไปเอง
เออ ครับ เอออ่ะ
อ้าวเบอร์สองเบอร์สอง
คือคือสรุป
ว่าน้องคิดอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวตอนตีสองแนะนำให้ไปหน้ามอรังสิต
เออใครครับ
เพราะว่าหน้า
ไปบ่อยไปไปบ่อยเหรอ
หน้ามอรังสิตมีก๋วยเตี๋ยวอยู่เจ้าอร่อยมากเพิ่งเพิ่งไปเปิด
ไปไป ไปก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไร
บะหมี่เกี๊ยวหน่องแช่แช่
โอ้
อร่อยมากตีหนึ่งหมดแล้ว
คนกินเยอะเหรอ
สิบล้อเบรกได้
สิบล้อเบียด
เปลี่ยนหม้อใหม่มาสามใบแล้วเนี่ย
เปลี่ยนที่
บะหมี่เกี๊ยวโหน่งแช่แช่
เป็นหมูแดงหรือหมูสด
ถ้าเกิดบอกว่าหมี่เกี๊ยวเนี่ยจะเป็นหมูแดงใช่ไหมแต่ร้านบะหมี่โหน่งแช่ก็หมูแดง
อืม
อ้าว มันก็เหมือนกันสิครับ
อ่าเบอร์หนึ่ง
ผมว่าเวลาตีสองนี่ไม่เหมาะสำหรับการทานนะครับ
ครับ
และเราอยู่กันใหม่ผมก็จะตั้งตารางให้น้องคิดได้ทำนะฮะคือหนักเช้า เบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นกลางคืน
กลางคืนเป็นทุกอย่างเลย
อ๋อมีสูตรให้ครับ
อ๋อก็มีอย่างหนึ่งที่ไม่ไม่เว้นครับ
อะไรฮะ
ก็คือนอนคุยกันปรึกษากัน
เอาละครับตอนนี้ผมเชื่อว่าน้องคริสนี่มีอยู่ในใจแล้วนะฮะ
อืม
ทีนี้จะให้น้องคริสตัดสินนะครับว่า
เบอร์ไหน
หมายเลขไหนที่จะได้ไปออกเดทกับคุณคริสนะครับผมมีอยู่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่จะต้องเลือกเอาละครับ และหมายเลขที่น้องคริสหอวังจะเลือก เพื่อไปออกเดทด้วยได้แก่ หมายเลข
สี่ค่ะ
สี่ครับ มาดูว่าเปิดเลยฮะหนึ่งคุณแท่งสองคุณโหน่งและสามคุณแจ๊สนะครับ และหมายเลขสี่ครับ เขาชอบประทับใจข้อสอง เพราะว่าจะพาเขาไปกินไงทำไมถึงชอบหมายเลขสี่เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะตอนถามข้อสองเขารู้เส้นทางหมดเลยจะพาไปกินนู่นกินนี่กินนั่นอะไร
นี่ไงชอบกินผมรู้ใจเขา
แสดงว่าคุณคัดเลือกเพื่อไปเป็นคู่เดทหรืออะไรคะ
อ๋อไม่อะค่ะ
เป็นอะไรฮะ
คนขับรถ
คนขับรถ
อ๋อเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ตอบทั้งหมดนี่ไม่ใช่ไม่ได้หาคู่รักคู่เดท
ผมก็นึกว่าคู่เดทจริงๆเขาหาคนขับรถ
อ๋อคนขับรถ
รู้เส้นทางนี่
โอ้โห
รู้แหล่งกินด้วย
สวัสดีครับผมหม่ำครับ
ครับผมสวัสดีครับอ่าผมผม
อาแปะ
อ่าเขาอาแปะอาแปะ โอ้โห เอาเลย
ก็มาเล่นที่นี่ที่ ทุกๆวันเสาร์ครับ
ครับผมเจอพวกเราได้นะครับช่วงสี่ทุ่ม
ครับสสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
อกร่องแฮ่
ใช่ มะม่วงต้อง mango
อ๋อ
เอาเลยส่งส่งมาให้ส่งมาให้พี่มดที่นี่ตัวนี้
โอเคโอเค
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษได้ครับ
ได้ได้
อ่าอย่างสีเหลือง
Yellow
ไว
Buffalo
เต่า
อังโล
ไฟแช็ก
ซิปโป้
โอ้โห ตอบ เอาผมบ้างผมบ้าง
หมด เอาละครับก็เอาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวคณะอื่นจะมาต่ออีกคณะคณะสุเทพศรีใสก็มีมุกเพลงมาแล้ว
เยอะแยะ
ฉันจะบินฉันจะบิน
ครับผม
ครับผมผมขอตัว เฮ้ย เฮ้ย แล้วงานต่อนี่ มันพร้อมหรือยังวะ
อ๋อเดี๋ยวไปอีกที่เดี๋ยวเขารอรอโทรมาอยู่พี่
เออเฮ้ยไอ้น้อง
พี่สวัสดีครับ
เออสวัสดี
ไปสวัสดีครับ
เออ
หาใครวะ
ผมขอลายเซ็นเลยพี่
เฮ้ยเอ้ยยังไม่ว่างเลยน้อง
ขอขอถ่ายรูปผมขอถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยไม่ได้ไง
โอ้พี่
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ได้ไม่ได้เลย
เฮ้ยน้องใครใครบอกให้
เดี๋ยวไปคุยกับไอ้ดาวผู้จัดการ คุยกับไอ้ดาวผู้จัดการอนุญาตถ่ายถึงจะถ่าย
เหรอ
อืมไปไหนมาไอ้น้อง
ผมมาจากสุโขทัยครับ
คุยได้เฮ้ยนั่งบนดิน้องนั่งบนอย่าไปนั่งล่างมันเหมือน เออ ใช่
โอ้พี่ผมว่ามันดูไม่ดีอ่ะ
มันดูไม่ดีไปนั่งนั่งนู้นดิ
เออนั่งตรงนี้ดีกว่า
นั่งนู้นเออไปไหนมาวะ
ผม
ไอ้ขาเป็นเป็นปั้นเป็นปั้นมันทำอะไรมาวะ
โอ้ปั่นสำล้อครับ
เอ้าสำล้อปั่นมีด้วยเหรอวะมีแต่แตงโมปั่นอะไรอะไรเอ สับปะรดสับปะรดปั่นสับปะรดปั่นกล้วยปั่นอย่างงี้นี่มีสามล้อปั่นมันกินได้เหรอวะ
ล้อปั่นที่ปั่นไปส่งเราไม่ได้โอ้ชอบชอบใหญ่ให้เข้าเส้นไง พวกนี้เจอไม่ได้ชอบ เด็กเด็กมันชอบเด็กมันชอบพี่
สำล้อเอาไว้ปั่น
ขอชอบขอชอบ
เด็กบ้านนอกไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่ไม่เข้าใจไม่เขาแม่เข้าใจมุกอ่ะ
อืม อืม
เอ็งมีความสามารถอะไรวะ
ร้องลิเกได้พี่
เฮ้ย ร้องลิเกได้ไหม นะ เฮ้ย
ตกใจเลยอ่ะ
งานต่อไปอ่ะไอ้พระเอกมันไม่มา
พี่
อืม
ไม่สบาย
ทำไงดีวะ
พี่ มันขาดพระเอกตัวหนึ่งอ่ะ
มันไปหาใครดีวะที่เล่นลิเกได้
อืม
เฮ้ยน้อง
สิบนิ้วคำนับ กราบก้ม
ถ้าไปหามาได้คงจะดีนะ
ดี
มันคงแบบว่า
เออ
หาที่ไหนดีวะ
ไม่พี่
ไปไปหาตาม
ถ้าถ้าตามโรงลิเกเด็กตามโรงลิเกมันก็เล่นกันอยู่ไงไม่มีเวลามาหรอกถ้าเป็นพระเอกนะ
ใช่ อืม
ลิเก กุ้งเก่า คนเก่ง มาร้องบรรเลงให้ท่านได้ฟัง สิบนิ้วพนม ขอความหวัง สงสารสักครั้งเถิดพ่อคุณ
ถ้าหาได้คงจะดี มันจะไปหาที่ไหนได้
ผมผมนึกอยู่ผมก็นึกให้พี่อยู่
มันกระชั้นชิดมากเลย
ผมนึกให้ผมนึกให้
เฮ้ยมึงไอ้รู้รู้จัก รู้จักเกรียงไกรลูกบางแก้วไหม
โอ้โหเก่งไกลไม่ได้เขาปิดวิกวันนี้
เหรอ
เออผมก็ปกติจะโทรตามมาอยู่
นัทนัทชัยนันท์รู้จักนัทชัยนันท์ไหม
อ่าน้าชัยนะรู้จัก มันจะว่างเหรอพี่แต่ถ้ามัน
เฮ้ยน้องน้อง
อะไรหรือกันครับคุณพี่ จะฟังว่าจีเอื้อนเอ่ย ลองพูดมาคำเฉลย ไหนลองเอื้อนเอ่ย กันสักครั้งอะ
เฮ้ยกุ้งสุธิราชเขาว่างไหม
ไปไหน ไปไหนเนี่ย
ร้องจะเสียงแห้งจะจะรับหรือไม่รับ
นิสัยเขาลองภูมิเขาลองภูมิดูว่าได้กี่กร
ก็หาลิเกหาลิเกน่ะร้องไปสามกรแล้ว
เฮ้ย
แต่งหน้าสารตลกปะเนี่ย
ไอ้น้อง
ครับพี่
เอ็งไปฝึกลิเกมาจากไหนวะ
ที่สุโขทัยครับ
พอ
เอาไหมพี่
ติดต่อชัยยาเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย
ขอล้อเล่น
เอ็งไปอยู่กับฉันเลยเฮ้ย
โอ้ยมัม
ภายในสามวันนี้นะ ถ้าไม่ดังนะ
เออ
ก็คือไม่ดัง มันต้องใช้เวลาไอ้น้องอย่า
ไม่ไม่
เออ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วแต่วาสนา
easy easy ไปไป
อืม
ครับครับ
ไป
ไปไป
ครับครับ
ไปน้องมา
ไปไปไป
โอ้ยหม่ำเหมือนคนมากจริงพี่
ใช่ใช่มา